สวัสดีครับอยู่กับช่องก.เก่งเกิดมาซ่อมนะครับผม นี่ กับ ฮอนด้า hrv นะครับ คันนี้ มีอาการ เกียร์นะครับ คือวิ่งแล้ว กระตุก เครื่องดับ นะครับเครื่องดับ เวลาเรา เขาเรียกอะไร ขึ้นเนิน ออกตัวนะครับเครื่องดับ ไฟไม่โชว์ด้วย นี่ครับ มัน นี่ครับกระตุกนะครับตึง คือ อาการแบบนี้นะครับ ก็ส่วนมากก็จะ มีปัญหากับเกียร์นะมันเป็น CVT นะครับ สายพาน พอเวลาเราวิ่งประมาณ เหยียบแค่พันรอบเลี้ยงไว้แค่พันรอบนะครับมันจะ ตึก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 อย่างนี้นะครับนี่เวลาออกในหน้าบ้านเนี่ย เมื่อวานตอนเย็นมานะครับลองเลยออกหน้าบ้านอย่างเงี้ยเนี่ย ถ้าเราออกแบบเลี้ยงๆอย่างนี้นะเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ย แล้วเราเบรกงี้นะครับบางทีมันดับเลยนะ อาการแบบ เครื่องยนต์ดับเนี่ย นี่เนี่ยนะเครื่องดับไปแล้ว นี่ครับไหลลง <laughs> ไหลลงแล้ว เนี่ยดับนะครับ เครื่องดับเองนะครับ นี่คาเกียร์เลย ตาร์ทใหม่ นี่ ครับ ดับ ถ้าเลี้ยงออกเงี้ยดับเลยนะครับถ้าอยู่บนสะพานนี่เรียบร้อยเลยนะ พอระบบมันมีปัญหามันตัดดับเลยนะครับ ถ้าออกไปอย่างงี้นี่มันจะจ้องจะดับนี่แล้วมันจะกระตุกกระดึกกระดึกกระดึกนี่นะ นี่ครับดับอีกแล้วเห็นไหม ปล่อยไหลสตาร์ทเหยียบเบรกใหม่ แต่ถ้าเหยียบไปเลยมันไม่เป็นไรนะครับ ถ้าเหยียบไปเลยไม่เป็นไร นี่ครับมันจะกระตุกกึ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 กเนี่ยดูรอบนะครับดูที่รอบ นี่ ผมไปเจอตรง จุกยางที่ตัวอุดนะครับ ก้านวัดน้ำมันอ่ะตรงหลังเกียร์ มันหลุดออกมาเองนะมันเหมือนกับว่าเกียร์มันระบายไม่ได้นะครับ มันมีความร้อนในเกียร์เนี่ยนะเร่งไม่ออกนะครับ ประมาณพันนิดๆเนี่ยดึกดึกดึก แต่ถ้ากดไปเลยปุ๊บไปเลยนะครับนี่ไปเลย มันจะมีอยู่ช่วงตรงนี้แหละครับที่มันมีปัญหา ถ้าเราขี่แบบอย่างเงี้ยถ้าเจอสะพานอย่างเงี้ยแล้วเราเหยียบไปเลยเนี่ยมันจะไม่เป็นไรนะแต่ก็มีกระตุกคลึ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 กเนี่ยครับเหยียบไม่ขึ้นนะ ก็เดี๋ยวต้องเอาไปตรวจเช็คเบื้องต้นก่อนนะครับว่า มันเป็นที่อะไรไฟนี่ไม่โชว์ด้วยนะ พวกนี้ต้องอ่าน Data อะไรอย่างเดียวนะครับค่าสดนะครับระหว่าง ชุด ส่งกำลังนะครับ ว่าเขาเรียกอะไรอ่ะ จาน ชุด CVT นะครับ จานนำกับจานตามเนี่ย รอบมันต่างกันไหมนะครับผมเรียกง่ายๆแล้วกันรอบแบบรอบตามรอบนำกับรอบตามเนี่ยว่ามันสัมพันธ์กันไหมนะครับ ของชุดสายพาน CVT นะ เพราะตัวนี้มันไม่ใช่กับเครื่องนะครับ เครื่องเร่งปกติ แต่เวลาเราออกตัวเนี่ยมันจะดึก ดึกดึกเหมือนคล้ายๆรถหัวเทียนสะดุดอะนะครับ คล้ายๆรถหัวเทียนมีปัญหาแต่มันคนละแบบนะ มันคนละอย่างกันเลยนะครับ รถคันนี้เพิ่ง160,000เองนะครับ 160,000 CVT ไม่รู้ว่าเคยเปลี่ยนน้ำมันหรือยังนะครับ เดี๋ยวกลับไปดูยกดูว่าเป็นอะไรนะเพราะว่า ลูกค้าก็มีรถแค่คันเดียว <laughs> นะครับ คือพวกนี้มันต้องจับอาการนะครับว่ามันเป็นอะไรเรามาอยู่ๆปุ๊บปั๊บรื้อเลยนี่มันก็ไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวดูรถพ่วงคันนี้นะครับ สอดทอใหม่สายคลอง อีซูซุเอ้ยมิซูฟูโซนะครับนี่โอ้โหมีขวดนมขวดน้ำ ไม่ครับโอ้โห ให้ดูกระจกมองข้างนี่โหโคตรเท่ ครับ เป็นหัวลากนะครับ วันว่างๆก็ไปลากไมโคร วันอะไรนะ <laughs> วันไหนอยากมีเงินก็ไปวิ่งดินนะครับขับโดยเซียบี บึงบอน ก็แถวนี้ก็ มีแต่รถพวกนี้ทั้งนั้นแหละครับรถ6ล้อก็ค่อนข้างยาง8เนี่ย6ล้อยาง8มันก็มีนะ ส่วนมากก็จะเป็นคนของทางเหนือนะครับ6ล้อยาง8ยาง9เขาก็เอารถประเภทนี้มาวิ่งงานด้วย แต่หลักๆเลยเขาก็จะมีอะไรนะ6ล้อเล็กนะ6ล้อเล็กพวกฮีโน่ดูโท่300อะไรพวกนี้คันน้อยๆนะครับ เอาไว้บรรทุกไมโคร แล้วก็วนกลับมาคันนี้ต่อก็ นี่เลยครับ เกียร์มีปัญหา คันเดิมเขาก็ใช้ City นะครับ แต่มันเป็นเกียร์ไม่ใช่ CVT นะ คันนั้นมัน 2-3 แสนโลใช้แบบปกติไม่มีปัญหาใช้แก๊สด้วยนะ แต่คันนี้เปลี่ยนมาเป็น HRV นะครับ รุ่นแรก HRV รุ่นแรกนะครับ มันก็ อย่างว่าครับ ถ้าไม่ดูแลเราปล่อยเหมือนไก่คันแรกนะ อายุรถมันก็จะไม่ถึง CVT นี่สุดยอดเลยนะนี่ดีนะมันออกงานแถวบ้านอยู่แถวนี้นะครับ ลูกค้าแถวนี้แหละ ก็ ถ้า ไปต่างจังหวัดอาจจะเกิดปัญหานะครับ มันจะโดนเรื่องสายพานขาดหรือเปล่านะ แต่จริงๆต้องรื้อมาเปลี่ยนสายพานสักแสนโลเนี่ยนะครับ แสนโล เนี่ยพอมันเริ่มออกอาการเนี่ยจริงๆต้องยกเกียร์ลงมานะครับ ความสะอาดล้างเปลี่ยนสายพานใหม่นะ มันก็จะเสียน้อยๆนะครับ แต่ถ้าเกิดสายพานมันขาดเมื่อไหร่เนี่ย มันจะเป็นเศษเต็มในเกียร์นะฮะต้องมานั่งทีนี้ต้องรื้อล้างทุกชิ้นเลยนะครับ แต่ถ้าอย่างเงี้ยจานมันก็จะไม่ค่อยเป็นรอยเพราะมันออกอาการให้เห็นก่อน แต่เบื้องต้นก็คือ ลูกค้าบอกว่าลองเปลี่ยนน้ำมันก่อนได้ไหม ได้ครับ เดี๋ยวเปลี่ยนน้ำมันให้ก่อนเนาะ แล้วก็เปิด พวกนี้มันจะไม่มีกรองนะครับ ถ้ามีมันอยู่ในเกียร์เลยนะ คือต้องผ่าเกียร์ออกมาเปลี่ยนไส้กรองนะครับ ถามว่า flushing ได้ไหมมันก็ได้นะครับ บางรุ่นนะ บางรุ่นพวกอะไรนะ FD อ่ะ มันจะมีกองกระดาษอยู่ในชุดออยเกียร์ นะครับ ด้านหน้าเกียร์นะครับ เนี่ยขยับมันกระตุกกระตึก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  ลูกค้าสังเกตคือว่าเนี่ยวิ่งเนี่ยในซอยตามเนี้ยเนี่ยขี่เรื่อยๆเงี้ยมันจะตึกตึกตึก เพราะว่าหลังๆมันเริ่มเป็นหนักเนี่ยมันจะร่วงมันจะเหมือนจะดับนะครับ คือมันดึงเหมือนมันดึงเครื่องนะ นี่ แต่เดี๋ยวจะตรวจสอบอย่างอื่นก่อนนะครับ เบื้องต้นว่ามันเป็นอะไรนะครับ แต่ดูที่วัดรอบเนี่ยเครื่องมันนิ่งนะ แล้วก็ เนี่ยถ้าเราตบเป็น N นะครับ ตบเป็นเกียร์ว่างเนี่ยเป็น N นะ เนี่ยมันไม่เป็นไรนะครับเนี่ยถ้าเราเหยียบเงี้ยเนี่ยนะ เนี่ยเครื่องมันไม่เป็นไรเลยนะครับ เนี่ยแค่แตะมันก็ขึ้นแล้วนะครับ พอมันดีปุ๊บนี่ เกียร์มันจะดึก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 เนี่ยนะครับ มันเหมือนกับว่าชุดคลัตช์มัน ชุดจานอ่ะจานสายพาน CVT อ่ะมันดันดันหุบหุบดันดันหุบหุบนะครับ สายพานตึงๆหย่อนๆอะไรประมาณเนี้ย เหมือนเราอะไรนะ เหมือนมอเตอร์ไซค์อะมอเตอร์ไซค์พวก เกียร์อะไรนะพวก ฟีโน่นะไอ้พวก ใช้สายพานอะ ถ้าเม็ดมันสึกนะครับเม็ดมันสึกเม็ดจานเม็ดอะไรมันสึกเวลาบิดไปมันก็เฮิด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  รถไม่วิ่งนะครับอึดอึดอึดแต่ถ้าบิดปื๊ดไปเลยเนี่ยมันก็เหวี่ยง มันก็จะวิ่งนะครับ เนี่ยอาการมันเนี่ยตึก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 กระตุกกระตุกกระตุก <laughs> ดึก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 พอเราเหยียบจะเร่งไปมันก็ดึกดึกถ้าเราเหยียบแบบเนิบๆนะไม่ได้เหยียบกดแบบปู๊ดไปเลยเนี่ย ถ้ากดปื๊ดไปเลยนี่ก็คือ CVT มันจะทำงานเร็วนะครับสายพานอะไรมันก็จะแบบทำงานเร็วเพื่อให้ชดเชยตามรอบเนี่ยถ้าเหยียบไปเลยเนี่ยไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดเราเหยียบลอยลำแล้วนะครับ ลอยลำรถมันลอยตัวแล้วเป็นอิสระแล้วอยู่ในความเร็วที่เราต้องการ นั่นแหละ รอบเกียร์ก็อาจจะมาอาจจะมีแบบรอบเหวี่ยงๆหน่อยนะดึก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 อย่างเงี้ยประมาณนี้นะ เดี๋ยวอันดับแรกนะครับเปลี่ยนน้ำมันก่อน เพราะว่าดูแล้วไม่เคยเปลี่ยนน้ำมันเลยนะครับ160,000แล้ว น่าจะยังไม่เคยเปลี่ยนน้ำมันเลยแหละรถคันนี้นะครับเดี๋ยวถอด เอาถ่ายน้ำมันลงมาดูว่า มันสกปรกแค่ไหนนะครับเบื้องต้น ตัวน็อตตัววัด ที่เป็นจุกอุดอะดำๆอะมันเด้งออกมาเองนะแสดงว่าเกียร์เนี่ยมันร้อนนะครับหรือว่าอาจน้ำมันอาจจะขาดนะ น้ำมันเสื่อมสภาพนะครับเกียร์มันร้อนรูระบายระบายไม่ทันนะ มันจะมีที่ระบายนะมันระบายไม่ทันแล้วมันดันลูกยางออกเลยมันดันลูกยางออกเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะชี้ให้ว่ามันอยู่ตรงไหนนะ อ่ะเนี่ยครับมันอยู่ตรงนี้นะไอ้ลูกยางที่เขาปิดไว้เอาไว้เติมน้ำมันเกียร์เนี่ยนะ เนี่ยตัวเนี้ยเนี่ยตัวเนี้ยนะครับมันหลุด เนี่ยมันดันออกมาเลยเนี่ยมากองอยู่ตรงเนี้ยตรงร่องนะครับ อันนี้ผมเพิ่งยัดใส่ไปนะเมื่อวานตอนค่ำเอาไปส่องเห็น มันดันออกแบบนี้แสดงว่ามันระบายไม่ทันนะครับ รุ่นนี้ก็ น่าจะกองเกียร์อยู่ในนี้นะนี่กองเกียร์อยู่ในนี้นะครับหลังออยเนี่ยมันเป็นรูปทรงกลมๆนะครับ นี่กองเกียร์อยู่ตรงนี้เดี๋ยวเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ก่อนนะ เปลี่ยนน้ำมันเกียร์ดูถ่ายน้ำมันเกียร์ออกมาดูยังไงก็ต้องเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตรวจเช็คอย่างอื่นนะ ก่อนก็คือ ตอน100,000 โล คันนี้ก็เปลี่ยนหัวเทียนไปแล้วนะครับเบิกแท้นะครับของแท้เลย แล้วก็ ล้าง ลิ้นเร่งนะครับมันสกปรก ตอนนี้ก็จะมีนี่เยิ้มอีกแล้วนะครับนี่ ด้านหลังนะครับเป็นตัวระบายไอน้ำมันเครื่องนะเป็นกระป๋องสี่เหลี่ยมนะครับดำๆนะฮะถ้าจะทำตัวนั้นมันต้องรื้อท่อดีนะ เพราะว่าโอลิงน่าจะรั่วนะครับน้ำมันมันจะเยิ้ม Honda เนี่ยมันชอบเป็นนะครับพวกตระกูลเครื่อง R เนี่ย มันเยิ้มอยู่ข้างหลังอ่ะฉ่ำเลยมันไม่ได้ออกจากฝาวาล์วนะ มันไม่ได้ออกจากฝาวาล์วนะครับ ก็เดี๋ยวทำการ ยก ถ่ายน้ำมันเกียร์ดูนะครับ นี่ครับ ถ่ายมาแล้ว อันนี้มันโดนแสงนะ มันจะดูใสๆนะครับ แต่จริงๆมันดำนะ แล้วก็มีกลิ่นไหม้ออกมาด้วยนะครับ มีกลิ่นไหม้ด้วย เหม็น เหม็นโคตรๆ กลัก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  นี่ชนิดน้ำมันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ฮะ มองเห็นไหมเนี่ย นี่ครับ อันนี้เป็นชนิดน้ำมันนะ ก็มีคำอธิบายนะครับ นี่ ต่างๆ อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ HCH2 มับ ตัวนี้ก็จะเป็นน็อตนะครับ แต่เราเติมบนได้นะครับ นี่ดำเลยนะครับ ดำปี๋ นี่ครับ โอ้โห มีกลิ่นเหม็นไหม้เลยนะครับ นี่นะ ส่วนน็อต น็อตนี้จะมีแม่เหล็กนะครับ มันร้อนเมื่อกี้ปล่อยมือเลย นี่จะมีผงติดนะครับ นี่ โอ้โห นี่ครับ เดี๋ยวถอดเปลี่ยนไส้กรอง เดี๋ยวถอดไส้กรองดูก่อนนะครับ ถอดยากหน่อย นู่น อ่ะ รื้อแล้วถอดกรอง อันบนนะครับ อยู่ตรงนี้นะ นี่รุ่นนี้นะ ตัวแรกปีเท่าไหร่ไม่รู้ 14 15 นี่ครับ อยู่ปี้ อยู่ตรงนี้หนึ่งลูกนะครับ แล้วก็อยู่ข้างล่างอีกหนึ่งลูก นี่เปิดอ่างมาอันนี้หนึ่งลูก แต่อันนี้มันดูขาวๆอยู่เลยนะ อันนู้นก็ไม่เท่าไหร่นะ แต่เปลี่ยนน้ำมันดูก่อนว่าหายไหม ส่วนที่ตัวเนี้ยเนี่ย ไอ้ตัวเนี้ยเนี่ย ก้านวัดเนี่ย ก้านวัดนี่แน่นๆนะ ขนาดเสียบแน่นๆนะ เขาใช้งานไปเนี่ยไม่แน่นเว้ย เนี่ยมันกระเด็นมาวางอยู่ตรงนี้นะครับ นี่รูระบายมันอยู่นี่นะ นี่รูระบายอยู่นี่ แต่มันมีหัวลูกยางปิดอยู่นะ นี่มีหัวตัวเนี้ยปิดอยู่ นี่ครับ มันตัน นี่มันตัน รูมันตัน นี่รูมันอยู่ข้างใน รูมันตัน ชึบ ชึบ โอ้โห โอ้โห นี่ <laughs> รูหน่อยเดียวเอง รูมันตัน เดี๋ยวจะทำเป็นท่อยางเสียบ แล้วก็โค้งมาห้อยเอาไว้ ห้อยไว้แล้วก็ไอ้นี่เสียบทับอีกทีหนึ่ง ดีกว่านะครับ พอเวลาเผื่อล้างห้องเครื่อง เนี่ยน้ำมันเข้านะ แต่มันก็ไม่ได้เข้าง่ายๆหรอก เห็นไหม มันจะมีย้อนมีกั้นข้างในอีกอันหนึ่ง ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมนะ เดี๋ยวซื้อน้ำมันซื้อกรองมาเปลี่ยน ซื้อประเก็นเปลี่ยน เบื้องต้น เปลี่ยนน้ำมันก่อน เหม็นไหม้มากเลย โอ้ สุดยอด ขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ